อาหารเหล่านี้ที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะทานเพื่อป้องกันการแท้งลูก สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงอาหารที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะทานโดยเฉพาะช่วงที่เราเริ่มตั้งครรภ์หากเราไม่มีอาการแพ้ท้อง เราสามารถรับประทานอาหารได้ แต่การรับประทานอาหารให้เน้นที่คุณค่ามากกว่าปริมาณนะคะสำหรับอาการแท้งนะคะ ก็คือการที่คุณแม่คลอดลูกหรือสิ้นสุดการตั้งครรภ์ก่อนอายุครรภ์ ยี่สิบแปด สัปดาห์เรียกว่าการแท้ง ซึ่งการแท้งก็เกิดจากหลายๆปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะปัจจัยจากตัวคุณแม่เองนะคะ ที่สุขภาพร่างกายของคุณแม่ไม่พร้อมอ่าคุณแม่อาจจะทำงานหนัก ยกของหนัก ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือแม้กระทั่งความเครียดก็มีผลที่จะทำให้เราแท้งลูกได้ หรือว่าแม้กระทั่งปัจจัยจากตัวของมดลูกของคุณแม่เอง บางคนสุขภาพร่างกายของคุณแม่แข็งแรงก็จริง แต่สภาพมดลูกลูกอาจจะไม่พร้อมสำหรับการตั้งครรภ์นะคะ ไม่พร้อมสำหรับการฝังตัวของทารก ก็ส่งผลทำให้แท้งได้ หรือแม้กระทั่งปัจจัยจากตัวทารกเองนะคะ ช่วงที่มีการเริ่มตั้งครรภ์นะ ทารกอาจจะมีความไม่พร้อม อาจจะมีความพิการไหมอ่านะคะ หรือว่าทารกไม่แข็งแรง เขาก็จะไม่พร้อมสำหรับการตั้งครรภ์ต่อไป ก็จะทำให้เกิดการสิ้นสุดการตั้งครรภ์หรือว่าการแท้งเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ คราวนี้หากมีปัจจัยอื่นๆนะคะ เราก็ต้องป้องกันดูแลไม่ให้เกิดนะ ไม่ว่าจะเรื่องของอุบัติเหตุ เฝ้าระมัดระวังตัวเองให้ดี เรื่องของการรับประทานอาหารก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เพราะช่วยในการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ซึ่งการทานอาหารเน้นนะคะว่าเน้นคุณค่ามากกว่าปริมาณที่จะทานนะคะ อาหารเหล่านี้นะคะที่จะช่วยในการป้องกันไม่ให้คุณแม่แท้งได้นะคะในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยอันดับแรกนะคะคืออาหารเกี่ยวกับธัญพืชค่ะ เพราะว่าธัญพืชนะคะมีประโยชน์เยอะมากนะไม่ว่าธัญพืชจากข้าวกล้องข้าวโอ๊ตขนมปังโฮลวีตนะจะช่วยเสริมสร้างนะคะกล้ามเนื้อมดลูกของคุณแม่เนี่ยให้แข็งแรงมากขึ้น ข้อที่สองนะคะอาหารที่สองก็คืออาหารที่ผลิตจาก นมนะคะไม่อาจจะเป็นเนยเป็นชีสเป็นโยเกิร์ตต่างๆนะคะ ถ้าหากเรารับประทานในปริมาณที่พอดีเพียงพอเนี่ยพวกผลิตภัณฑ์จากนมก็จะไปช่วยบำรุงนะคะ มดลูกของเราให้แข็งแรงให้กระดูกแข็งแรงนะคะอาหารที่มีวิตามินดีด้วยมีแคลเซียมด้วยนะคะพวกนมเนยเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อมดลูกของเราแข็งแรงมากขึ้นค่ะอาหารตัวที่สามนะคะก็คือผลไม้ที่มีค่อนข้างรสเปรี้ยวนะคะเช่นพวกเบอร์รี่ต่างๆหรือมะนาวส้มนะคะเพราะว่ารสเปรี้ยวนะคะก็มีวิตามินซีทำให้ภูมิต้านทานของคุณแม่เนี่ยค่ะแข็งแรงทั้งแม่และลูกในครรภ์นั่นเองนะอาหารตัวที่สี่นะคะก็คือผักใบเขียวต่างๆค่ะผักใบเขียวนะคะมีธาตุโฟลิกสูงนะคะธาตุเหล็กที่สูงเนาะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ควรที่จะทานไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียวหรือว่าพวกเครื่องในสัตว์นะคะก็มีประโยชน์สำหรับ คุณแม่ในการทานเพื่อป้องกันการแท้งได้ แล้วก็อาหารที่ห้าก็คือปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ปลาทะเลน้ำลึกก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มีโอเมก้าสาม มี ดี เอช เอ นะคะ ช่วยป้องกันนะคะในการหดรัดตัวหรือว่าบีบตัวของมดลูกได้ ทำให้กล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยแข็งแรงได้ดีนะ เพราะฉะนั้น ห้า อาหารเนี่ยในช่วงที่เริ่มตั้งครรภ์หากเราไม่แพ้ท้องนะคะ คุณแม่ก็ควรที่จะหามาทานแต่หากคุณแม่ท่านไหนนะคะมีอาการแพ้ท้องอยู่ก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไป ให้เรารับประทานอาหารนะคะ หรือทานได้เท่าที่ทาน เราก็ ทานยาบำรุงครรภ์นะคะ ช่วยเสริมได้นะคะ ไม่ต้องไปกังวลหรือซีเรียสจนเกินไป หากเรายังรับประทานอาหารไม่ได้หากอยู่ในช่วงของการแพ้ท้องนะคะ ถ้าหายแพ้ท้องแล้วเราค่อยมารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้กับลูกก็ยังทันนั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ